วันนี้เราจะไปรู้จักกับน้องสาวแท้ๆของอัลบัส ดัมเบิลดอร์กันค่ะ เธอก็คือแอรีอานา ดัมเบิลดอร์ เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของเพอร์ซิวัลและเคนรา ดัมเบิลดอร์ ซึ่งเธอเกิดในปี 1884 ถึง 1885 ค่ะ เธอเป็นเด็กผู้หญิงผมบลอนด์ ปกติแล้วอารีอานาจะเป็นคนที่อ่อนหวานขี้กลัว ตอนที่อารีอานาอายุได้ 6 ขวบ เขาถูกเด็กผู้ชาย 3 คนทำร้ายเธอ อัลเบอร์ฟอร์ดคิดว่าเด็ก 3 คนนั้น เห็นเธอใช้เวทมนต์ก็คงหวาดกลัว และพอเธอบอกไม่ได้ว่าเล่นกลนั้นยังไง พวกนั้นก็เลยลืมตัว พยายามหยุดไม่ให้เด็กประหลาดคนนี้เล่นกลอีก นับตั้งแต่นั้นมาเอเรียนาไม่ยอมใช้เวทมนต์ มันย้อนกลับเข้าไปในตัวเธอและทำให้เธอเป็นบ้า สร้างความเจ็บปวดและโกรธแค้นให้กับผู้ที่เป็นพ่อ เพอร์ซิวัลจึงฝ่าฝืนกฎของโลกเวทมนต์ด้วยการออกตามล่าเด็กชายมักเกิลทั้ง 3 คน และทำลายพวกเขาค่ะ และถูกขังคุกอัสคาบันในปี 1891 พ่อของเอเรียนาก็ถูกขังได้ไม่นานหลังจากนั้นก็เสียชีวิตค่ะ เคนราและลูกทั้ง 3 คนของเขาย้ายจากหมู่บ้านโมลด์ออนเดอะโวลด์